สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอแฟนคลับด้วยครับ เคยเข้าไปดูช่องสารพัด Channel นะครับ ถูกแล้วอร่อยด้วยนะครับ มาเจอกันที่นี่ได้ไงนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่เห็น เอฟ ซี นะครับที่ดูคลิปของสารพัด Channel นะครับดูคลิปเรา นะครับแล้วก็มาเจอกันตัวเป็นๆผมก็วางตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับและก็ที่สำคัญนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ ความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอดแต่คนต่างหากที่ใจบอดเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ